เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็คโตวันนี้ก็อยู่กับเกมมหาศึกล้างพิภพนะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มกาชานะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่ที่เซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่ที่ผมเซิร์ฟเวอร์นี้เปิดมานะผมเล่นเกมนี้มาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคือผมยังไม่ได้ใช้ลูกบาศก์สีม่วงในการสุ่มเพื่ออัพตัวละครให้เก่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ของพวกนี้กันก่อนเลยเฮ้ยได้สีรุ้งมาอยู่โอเค เอาตึงๆอยู่นะทำเป็นเล่นไป ผมมี อุ้ยโอเคได้สีรุ้งมาอันหนึ่งด้วยว่ะ มาโอเคตอนนี้ผมมีลูกบาศก์ธรรมดาของตู้ถาวรอยู่ทั้งหมด277ลูกนะทุกคน คือผมจองตั้งแต่อันนี้เลยนะตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดเลยนะผมจะไม่ได้เปิดกาชาพร่ำเพรื่อนะคือพลังของผมจะไม่ค่อยได้อัพขึ้นเนาะเพราะว่าผมรอให้ตัวละครที่แบบว่ามันมาใหม่ๆเข้าตู้ถาวรก่อนซึ่งตอนนี้ผมโอเคละ ผมพร้อมที่จะอันนี้ละ ผมพร้อมที่แบบว่าจะสุ่มละในตอนนี้มันมีตู้ตัวละครใหม่มา2ตัวนะทุกคน คือเดี๋ยวผม จะทำคลิปแยกให้เนาะสำหรับ2ตู้ตัวละครนี้เดี๋ยวทุกคนที่แบบว่าใครได้เกิดสนใจนะก็ไปรอลุ้นเอานะมันมีตัวละครมาใหม่2ตัวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มตู้ถาวรกันนะวันนี้ ก็ดูสิครับน้อนๆเทพสายฟ้ากับ หงมันเข้าสู่ตู้ถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้หวังว่าเราอาจจะได้ปะปะถะหรือเปล่าก็คือมีต้อง200อ่ะ270โลนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าเนาะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะคือผมคาดหวังนะคือผมอยากได้หงกระเทพสายฟ้ามากเลย2ตัวนี้ว่าผมใช้ลงทีมเนาะถ้าเกิดว่าเอาน้องปะปะถะมาให้ผมได้ก็ถือว่าดีมากๆเลยเพราะผมอยากจะเล่นน้องอยู่เหมือนกันคนในเซิร์ฟเวอร์ของผมมีกันตั้งหลายคนแล้วเนาะโอเคไปเลย10 roll แรกเนาะ โอเค10 roll แรกเป็นสีทองเนาะก็คืออันนี้ไม่ได้ SSR เนาะแต่ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราจะได้ไปอัพดาวตัวละครเหล่านี้เพิ่มเนาะ พลังของเราจะได้เพิ่มขึ้นโอเค ยังสีทองอยู่ยังไงล่ะ รอบนี้ได้ตัวเดียวอีกแล้ว ขอหลายๆตัวได้เปล่า หลายตัวได้เปล่า ทำไมมันเกลืออย่างวะ ได้สีลุงละโอเค
我是地球第一精神猎师，
ได้ตัวนี้
我的强大源自我所背负的沉重。
คือเราก็มีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปอัพดาว ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ เอาทำไมมันได้สีทองอย่างละอันวะ ป้อม ไปขอแบบเบิ้ลๆหน่อยดิขอทอง มันต้องอย่างงี้สิ ได้มาหลายๆอันหน่อยจะได้อัพดาวได้รัวๆ ได้สีทองนี่ไม่ว่าหรอกนะคืออย่าเอาแบบมาตัวเดียวเนี่ยใช่ไหม มันเกินไป มันเกินไปหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด ต้ม เฮ้ยลุงไม่ออกแล้ววะจะการันตีเลยหรือเปล่า อ่ะการันตี
可敢与我一战？
เอ้ยตัวนี้ตัวใหม่ ก็โอเคตัวใหม่ถือว่าดีนะเพราะว่าได้เพชรด้วย โอเค โอ้โห ออกก่อนได้หรือเปล่า เฮ้ยแต่หงกับเทพสายฟ้าไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยคือล่างๆอ่ะล่างๆนี่ไม่ออกเลยมันไปออกอะไรพวกนั้นน่ะ ตัวที่ไม่ใช้อ่ะ เฮ้ยสีลุงว่ะ
光靠天赋，
โอเคแม่ง
可成不了战神。
โอ้โห3 SSR ทุกคนเฮ้ยจัดว่าเจ็ดจัดว่าเด็ด อย่างน้อยเราก็ได้เพชรวะ มองในแง่ดีไว้เราก็ได้เพชร ไม่น่าทักอะโหทักที3 SSR เลยนะ แต่ไม่ได้ตัวที่ใช้เลยว่ะน่าเสียดายว่ะ คือเซิร์ฟเวอร์เก่านี่ผมสุ่มตู้ถาวรนี่คือผมยังได้นะ เอ้ยถ้าเกลือขนาดนี้ขอ SP ได้ปะถ้าขอ SP ถือว่าโอเคเลยอะ ถ้าให้ SP มาโอเคเลย ขอได้หรือเปล่า SP อ่ะขอได้หรือเปล่ายังไงการันตีไป
自身的实力才是根本。
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ
你若是不信，那我们过两手如何？
ใช่เพราะว่ายังไม่มีนะ คือ200โลนี่ไปไวเหมือนโกหกเลย มา70โลสุดท้าย โห เริ่มนิ่งละออกมา3ตัวรอบนั้นเลยเกินนิ่งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
未来的每一日，
โอเค
我都将与你携手共进。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตัวละครตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคผมต้องอัพดาวเหมือนกันนะ เหลือ40โลสุดท้ายเนาะ อันนี้เกลือไปตามระเบียบ โอเคได้ลุ้งก่อนวะ
我是地球第一精神念师，
โหได้แม่งละ
我的强大源自我所背负的沉重。
มา10โลสุดท้าย ไป SR ตึงๆ ถือว่าล่ะ ค่อนข้างเกลือนะคือผมมองว่า ค่อนข้างเกลือกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปเล่นอยู่ ก่อนหน้านี้นะ คือถือว่าเกลือพอสมควรเลยเพราะว่าปกติผมจะต้องได้เทพสายฟ้าด้วยเนาะ
追求生命与武道极。
มา
未来的每一日，
เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนนี้สตาร์ทที่พลังของผมอยู่ที่
我都将与你携手共进。
360,000 เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เรา
追求生。
อัพดาวตัวละครเหล่านี้แล้วมันจะ
未来的每一日，我都将与你携手共进。
พลังจะพุ่งเข้ามาเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะน้องขึ้น2ดาวไป เดี๋ยวนะ
你可以叫我威廉。
我所等待。
武者
อ่ะอันนี้อัพได้อยู่
只是我人生的一小步。
นี่ขึ้น5ดาวเลยหรือเปล่านะ เอ้ย4ดาวเลย4ดาว4ดาว
我的。
我是地球第一精神聂师，我的强大
มาโหอันนี้ขึ้น 2 ดาวอ่ะ แต่ไม่ได้ใช้นะตัวนี้
源自我所背负的沉重。
คือได้มาเยอะจริงนะแต่ไม่ได้ใช้ ตัวที่ได้ใช้ไม่ออกตัวที่ไม่ใช้ออกอย่าง
只要有钱，在这里你能买到任何东西。
AI ของพระเอกเลยนะ
武道之路，
โอเค นี่อัพได้อยู่
切忌贪功冒进。
คนนี้น่าจะอัพได้เกือบทุกตัวอัพดาวอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้สุ่มกาชามา ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์มันเปิดเลยอ่ะคือเราเลยมีตั๋วดองค่อนข้างเยอะเนาะ
所有事物都有对应的价值。
พลังของเราก็เลยขึ้นช้าด้วยแหละประเด็น แต่ไม่เป็นไรนะถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่ามาสุ่มตอนนี้คือ ถ้าสุ่มตอนนี้เราอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้ห่วงกระเทพสายฟ้านะเพราะว่ามันไหนๆมันก็ลงตู้ถาวรละ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆเดี๋ยวเราได้แบบตัวละครที่เราไม่ได้ใช้มานะคือมันเอาไปทำอะไรไม่ได้อะ คือมันไม่ได้อยู่ในระดับที่ว่าเก่งอะมันอยู่ในระดับใช้ได้อะ
走，一起去喝两杯。
นี่ ตัวประกอบคง
人类的身躯在怪兽面前并不占优，利用智慧与技巧是我们的优势所在。
โอเค คิดว่าพลังน่าจะเพิ่มขึ้นมาหลายหลายพันอยู่นะ
哼，战神级可不是我的目标。
น่าจะมีระบบสคริปต์นะ
哟，
โอเคโอเคใกล้ใกล้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
要一起来喝两杯茶吗？这可比酒要养生多了。
อืม เอาโอเคเดี๋ยวไม่กี่ตัว
你的弱点，在我面前无处隐藏。
无论面临怎样的危机，都要做到沉着冷静。
ถ้าเกิดเสียงฝนมันดังเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน คือตอนนี้ฝนตกหนัก
虽说精神念师善于远攻，但可没说不会竞争。
เจนี่คือสวยอยู่นะแต่จะได้เป็นตัวละครระดับ SSR เฉยเอ้ย SR เฉย คือถือว่าสวยอยู่นะไม่รู้ว่าเป็นใคร เป็นตัวประกอบ โลแค่นั้นอะ เป็นตัวประกอบคง
想和我学投资吗？
อันนี้คือน้องพระเอก คือน้องพระเอกแม่งแตกต่างจากในอนิเมะโคตรๆเลย อันนี้แม่งคืออย่างเท่ ในอนิเมะยังติ๋ม แต่ไม่ได้ทำผมตั้งอะไรอย่างนี้เลยนะ อะไรสองตัว
我可是万中无一的天才。
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนพระเอกหรือเปล่า ว่าข้างล่างมี SSR ที่ไม่ได้ใช้อยู่
听说你很强，来比划比划。
ควรดีใจหรือเสียใจดี แต่ใช่ไหม เดี๋ยวสักวันเผื่อได้ใช้มองในแง่ดีไว้ เผื่อมันแบบว่าอาจจะสุ่มจนมันได้มันมาประมาณ6ดาว ก็แบบอาจจะได้ใช้อยู่ถ้าได้6ดาว
光靠天赋，可成不了战神。
ขึ้นดาวไป แล้วก็นะครับคนนี้มันอยู่ปิด
你可算来了，和我一起去逛街吧。
โอ้แม่งกำลัง2ดาวโอ้โหสุ่มกำลังรู้ว่าสุ่มไม่ค่อยได้น้องคนนี้เลย กำลังขึ้นมาดาวแรกโอ้โหอะไรวะอ่ะแล้วตอนนี้พลังทีมของเราอยู่ทั้งหมด 376,000 เนาะเดี๋ยวเรามากดอัพพลังไปพร้อมๆกัน ปุ่ม พลังขึ้นมา 5,000 ว่ะ อัพไป เอ้ย พลังขึ้นมา 10,000 เอาสิขึ้นมาอีก 6,000 ขึ้นมาอีก 6,000 เอาวะ เอาอีก 5,000 โอ้โหขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยขึ้นมาแต่ 410,000 เลยอ่ะโอ้โห ห้าเอ้ย 40,000 เอ้ย 90,000 กว่าๆมั้ง เอ้ยไม่ใช่ 90,000 ดิประมาณ 50,000 กว่าๆ คือถือว่าพลังค่อนข้างขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะ จัดว่าโอเคเลยจัดว่าโอเค โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ